เอาแต่ไผสิเว้าสิว่า บ่หัวซาแล้วแต่สิมอง แค่ฝันไปไกลบ่ได้หวังสิครอบครอง
โอ้แต่เมื่อแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ยจักพอยังเนี่ยเมื่อวานก็นี่ลั่นมื้อนี้ก็ไผอีกบ่นี่ ว่าตำรวจโทรบ่จัก
ตำรวจโทรเอิ้นมานี่เบิ่ง
เอามานี่กัน
ไอ้
ไม่ใช่
มานี่มาปวด
มาให้เงินใส่มานี่มาเงินเนี่ย
มานี่ก่อน
ก็ต้อง
เบิ่งรถเบิ่งรถได้เด้อ
ให้กวดครับให้เงินเลยนี่วัยรุ่
วัยรุ่นทำกิน
นทำกินครับบ่ต้องไป ว่าไงซะดีก็ยังตอบพุ่นน่ะ
ยังครับมานี่ก่อน
อันนี้ให้เงินมานี่ โทษฐานทำดีได้ดีอันนี้ให้เงิน
เอาอยู่เงินใส่ มันจะเก็บขวดบ่
ครับ
โอ้ยางเก็บ
มันจะบาทไหนวันนี้ โอ้เก็บขวดขายทั้งหมดนี่บ่ มาตะขอบ่
ให้ตามนะ
ผมอยู่ห้องนะครับ
ฮะ
อยู่ห้องครับ
อืม
ของไหนก่อน
อยู่เรือนครับ
ย่างสิคู่มือมันบ่ เก็บขวดจังซี่ หรือว่าเวลาว่าง
บ่คุมื้อครับ
เก็บไปขายนี่บ่อันบ่เขาซื้อนี่บ่ แม่นบ่
ว่าสิไปขายหา
โอ้แต่ได้อยู่บ่ล่ะ แต่ได้อยู่บ่
มีอะไรสอบหนึ่งแล้วอยู่ถึง
สอบหนึ่งนี่จักบาท เอาให้สอบกัน
บ่รู้ครับ
เดี๋ยวแต่มันสิให้บ่
มือหนึ่งนี่จักบาทมือหนึ่ง
ถามว่าเอาพอร้อยอยู่บ่
ก็
200ร้อยนึง
จำบ่ค่อยได้ครับ
เดี๋ยวเก็บขายประจำเนาะเอาอย่าเพิ่งไปเอาเงินเท่ากันซั่น ไปรุ่นทำดีนี่
วัยรุ่นทำดี
เดี๋ยวเลยเอา ดีก็ยังตอบ
โอ้โห
เก็บขายเนาะ
เดี๋ยว
เอา
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวไปได้หรอไปไว้เถอะไปสอนซะก่อน
วันนี้ได้เงินเลยจะไปเฮ็ดหยัง
มา เดี๋ยว
อะไรครับ
เดี๋ยวมาอย่างฉัน ซื้อได้เงินกินเด้อ นี่นี่บ่ยังในกระเป๋านี่
โทรศัพท์
โอ้มันเงินเป็นแหนบอยู่
โทรศัพท์โอ้
โทรศัพท์มันเสียอยู่รู้อยู่บ่ โอ้ดีก็ยังตอบวะ
ยยังตกอยู่
มันจะเสียแต่จำเลย ไปเหินว่างรถเด้ แต่ว่าไล่200ดีใจขามทางกูเบิ่งรถเดี๋ยวนี้โอ้ยมันยากกูอีกแล้วเนาะ
วัยรุ่นทำกิน
ไปรุ่นทำกินครับสนับสนุนกันเนาะ เห็นเก็บขวดขาย
อย่างค่ะ
ได้ 5ได้10ได้200ก็ไปซื้อมาสูบแล้ว เอาเด็ดครับพี่น้องครับเดี๋ยวยิ้ม <laughs> วัดใจไร อันนี้ให้ไม่ได้ ให้แต่ว่าซื้อยาสูบ ต่อไปนี่
ให้เศร้าเว้นเจ้ากัน
ให้แต่ว่าซื้อยาสูบเราจะซื้อให้กินหรอกถ้าจะกินแพ้เศร้าซะก่อนเนาะ
ครับ
มึงเขาก็ไม่ดุเด้ไม่หน่อยเด้ แท็กทำมาหากิน
ทำมาหากินอยู่
เก็บขวดขายโอ้สร้างมาแน่น่ะกูว่า เอาเหรียญนะ
ฟุกก็ดิ
ฟุกแล้วครับ
ฟุกแล้วมื้อนี้ฟุกแล้ว
อันนี้สองสอบก็สิได้จัก10 กว่าบาท
10 กว่าบาท
แม่นครับ
นี่แหละเนาะแต่ว่าย่างโอ้โหย่างเอา
แต่ว่ามื้อนี้มันแล้ว
มาแล้วให้ไปน้ำใจ เห็นความมุมะมันนี่ก็
มุ่งมานะ
มุ่งมานะความพยายาม ในการสิหาเงินโดยที่บ่ได้ไปขอทานบ่ได้ไป ฉกชิงวิ่งราว
เมื่อเว้ย เมื่อล่ะบ่ย่างไปต่อแล้วเมื่อเลยเว้ย
โอ้มาแล้วไปแล้วว่าคุณ
เมื่อเลยเว้ย
โอ้ยนะ
ใกล้ใกล้ตัวว่าทิมสอบได้แน่ บ่เอาแล้วนะได้เงินนะ
อันนี้นะครับนะ
แสดงว่าเรายางไกลเติบ
ทำดีได้ดีเนาะ เล็กน้อยสังคม น่าอยู่ สวัสดีชีวิตแล้วครับพี่น้องครับ